แตกนะ
ทางเป็นกลางฮะตรงนี้ฮะกลางประเทศไทยแตกแตก
เปิดมาเปิดได้ก่อนเลยไป
ไป
ไปอุ้ย
แตก อุ้ยไม่ยิงให้สุดเอ็ดดี้เอ็ดดี้ทำได้ขออีกเม็ดเดียวเพื่อน
อุ้ยปืนไม่ดี
ยังยังยัง
ทางเป็นกลางฮะตรงนี้ฮะกลางประเทศไทย
เหลือเท่าไหร่ก็ได้นะฮะแต่ว่าต้องชนะไฟนี้นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการคว้า chicken dinner นะครับผม
ใช่ครับ
หรือว่าคว้าแชมป์ในทัวร์นี้นั่นเองครับ
เอาละ ใช่ครับผม
มาลุ้นกันครับร่วมเชียร์ทางด้านของบุรีรัมย์นะให้ตบให้ได้ครับ
ใช่ครับผม
อืม อุ้ยแล้วโดนไฟมาไหมโดนไหม
โอ้ ยทามิ่ง
อ้ายเจนครับผมเปิดโคนาซี่ไปก่อนฮะ
อ่ามันหน้าต่างเล็กนะ
โคนาซี่น็อกดาวน์ครั้งที่สามครับผมดูฮะเลือดไหลเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับผมแล้วดูฮะเขาแง้มอยู่เขาแง้มอยู่
เฮ้ยโนด้าระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้แล้วคิมดูว่าไปได้บอสเตนครับผมโอ้ยโนด้าโนด้ายังไม่ได้ครับผมแล้วเจนไปได้โคนาซี่จนได้ครับผมตรงนี้ฮะ
โอ้ย เอาละฮะ
โอ้เหลือสามคนครับบุรีรัมย์
แบบนี้คิวฟีเปิดมา แอล จี ดี ที วาย ต้องปิดบุรีรัมย์ให้ได้นะครับผมแต่ ตรงนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยน้อยกว่านะครับ
อืม
ใช่ครับ
โอ
โอ
โอ้แล้วก็
้ย
้ย
อตแมวครับเดินมาไม่ได้นะสโมองมันเฮ้ยเปิดได้
เออต้องงั้นดิต้องงั้นต้องงั้นเออ
มา เออ
เปิด
เออ
มาดิ
ระเบิด
ถือระเบิดไว้ดิเอาดิมาละฮะ
มาครับผมแล้วดูว่าเลวิทไปได้
โอ้
อุ้ย
คอนแมวครับผมโอ้โห
งานนี้
โอ้แบบนี้เจอเขาเทรดคืนมา
ใช่ครับผม
เลวิทยังไงครับผม หยอดมาอีกหนึ่งครับผมสองคิวให้ แอล จี ดี วาย
ซ้ายวงซ้ายอย่าดีเอ็กจีอย่า
สายเหอะ
ดีเอ็กจีอย่าเพื่อนโอ้ย
บ้าบอว่ะ
โอ้โห
เลอะเทอะ โอ้โห
ประเคนสุด ตรงนี้
ประเคนสุดๆอ่ะ
จันเก็บก๊อตแมวสามต่อสองฮะ
ใช่ครับ
โอ้แล้ววงมันค่อนข้างเจ็บครับ
เหลือเชื่อว่ะวง
จริง
อย่าบอกนะวงแบบ คือคุณให้ ดี เอ็กจี อ่ะทำก่อนเอ็ดดี้ขอสักหนึ่งคิวพอนะเอ็ดดี้
เฮ้ยเอ็ดดี้
โอ้ถ้า ดี เอ็ก จี ได้แชมป์เกมนี้ผมบอกเลยนะ
เฮ้ยรถจันโดนน็อก
ภาพจำว่ะ
เออเจนโดนด้วยเออต้องงานเอ็ดดี้เก็บไปฮะเหลือคนเดียว จี ดี วาย ดี เอ็ก จี นี่แหละตัวประเด็น
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยเอ็ดดี้โดนกดอยู่เหมือนกันแล้วก็เลวิทก็โดนกดอยู่เหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ฮะไป
โอ้เราไปเอารถเข้ามาได้แบบนี้ได้
Survival ไป
อ๋ออ๋อยางแตกยางหน้าซ้ายแตก
โอ้ย
แตกแล้วแล้วยังไงรถกำลังจะระเบิดเหมือนกันครับผมหายไปแล้วเหลือหกสิบ
ยัง ไป
สี่สิบเท่านั้นเอง
แข็งใจจอดที่หินเรียบร้อย
แล้วไฮสกีตกเลวิทลงไปก่อนครับผม
พลังเจิมฮะ
เฮ้ยวิกคิม
ของจริงนะตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญคือ
เฟล็อก
ดี เอ็ก จี เนี่ยดิ
กระทะช่วยไว้เออยังยังโอ้โห
โอ้โหเฟล็อกเห็น
เรียบร้อย
แม่ท่านผู้ชม
คือตอนนี้บทมันส่งให้ ดี เอ็ก จี แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวผมไปฉีกบทก่อน
โอ้โห โอ้โห
แม่เดี๋ยวเชื่อว่ะ
ดีเอ็ก จี มาเฉยหรอ บ้าเป็นไปไม่ได้อ่ะผม
ไม่วงคืออะไร
โอ้โหบีบให้ยับยับเลยนะไม่ต้องมูฟเลยครับดี
ถามจริงเหรอ
เอ็ก จี
โอ้ยอะไรวะน่า
คือวงมันไปเสิร์ฟ ดี เอ็ก จี ถ้าวงดีดมาบ้านหลังนี้อีกนะ
ขอ ผม
ผมบอกเลยว่าภาพจำแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
ขอเหอะขอเหอะท่านผู้ชมผม
นี่
จริงๆ
ขอเหอะ
ซ้ายไปซ้ายชาร์เปอร์
คือเกมนี้ถ้าเกิดว่าใครไปงัด
สายไป
ดี เอ็ก จี สักคนหนึ่งนะเกมหน้าเนี่ยเขาจะได้แบบไม่ได้ซ่าขนาดนี้หรือว่าแบบเออต้องออกมาหาคิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าไป
โอ้
เอาป่ะเอาป่ะหืมวงเกินเหตุอะท่านผู้ชมพูดเลย
ย อ๋อ
โอ้โห
โอ้สนเจิ้นแล้วช็อตนี้
ผมบอกเลย วงเนี้ยน้ำตาไหล
บ้าบอคอหอย
จริงๆ
แล้วคือ
ทอด
แตกนะ
ภาคเป็นกลางฮะตรงนี้ฮะกลางประเทศไทยซิกแซกเอาให้ฟิลลี่ไปเพื่อน
โอ้ยโอ้ย อ่ะ bandage อย่างเดียวด้วยฮะตรงนี้
น้อง บูโซนก็ได้บูโซนเอาไปอย่าให้ ดี เอ็ก จี นะ
แล้วนี่ครับฟิลลี่
แล้วฟิลลี่ก็มาเรียบร้อย
นี่ฮะ
โอ้แล้วไปได้อีกหนึ่ง
ดีเอ็กจี
คิวไม่พักเลยนะครับผม ถ้าไม่รักก็พอนะฮะ โอ้โห
โอ้เหลือเชื่อไอ้ข้าวขาวตรงนี้แน่จริงออกจากบ้านดิ
เนี่ย
ดี เอ็ก จี ผมถามผมถามเลยอ่ะ
โอ้แต่ถ้าฟอร์ม ฟอร์มเดอะฟิวเจอร์หมุนซ้ายเนี่ย
ไม่พลาดแล้วตอนนี้เดือดบอกให้
หมุนซ้ายมาไปชนกับฟิลลี่อีก
ผู้ชม
ดี เอ็ก จี สบายอีกทีนี้
สบายผมบอกเลยเกมนี้สบาย
สบายใจสบายใจจริงๆยิงฟรีเนี่ยเฟอร์กัส
โอ้โห โอ้โห ดูฮะมี kill ทุกคนเลยนะ ดี เอ็ก จี หก kill
อย่าอย่าอย่า
บวกไปอีกหนึ่งโอ้
เออเอาดิยังไงอ่ะก็มาดิ
ย ครีครีสวนมาแล้วแดดบูครับผม
โดนสวน
ลองเค
โดนกี่กับบูคาวฮะส่งเกมไปก่อนครับผม
ฟิลลี่แชมป์ไปเกมนี้ฟิลลี่แชมป์
ซ้ำเลย พุ่งพุ่งซูเปอร์แมนเข้าไปยิงซ้ำ <laughs> ได้ไหมคีผมขอละนะผู้ชมโอ้ช็อตนี้
เออ แม้ด็อกยังไงจะเก็บได้หรือเปล่า
ครับผม
วิ่งออกนอกวงให้หมดเลย
โอ้
อย่าอย่า
ดู
โหระเบิด
เฮ้ยชุบมาชุบแล้วตายบูโซน
ไม่ได้ด้วย
ระเบิดลูกนี้ไม่แม่นหรอกผมรู้เฟอร์กัส
แม่นโคตรแม่นผมบอกเลยแม่น
ไม่แม่นอะ
เนี่ยอะไรเอาอะไรไปไม่แม่นอ่ะเนี่ยมัน
โอ้โหอีกสองแต้ม
ฟุกฟุกฟุกเดี๋ยวนี้ฟุก
คือตอนนี้มันอะไรก็ดีไปหมดอ่ะแปด kill ไปแล้วครับผมตอนนี้ฮะ อยู่ top สามครับผม
ถามจริงเหรอ ถามจริงเหรอวะถามจริงเหรอวะท่านผู้ชมช็อตนี้ สี่ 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 Family Game นี่ไงเอาอีกหนึ่งหัวไปเลยสะใจ
โอ้โห
เออ
สะใจจริงๆลองเคเปิด
สองไปเลย
ไปเลยฮะ
ดูฮะตอนนี้เผลอๆยิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนย้อยลงมาโดนคนข้างนอกด้วยนะดี
เดาเล่นๆไหม
เอ็กจีอ่ะเออเดาเล่น
คันละคันละ
เดาเล่นๆไหมวงเฟสแปดไปนะ
ๆโอ้เข้า ดี เอ็ก จี เชื่อผมดิ
ถ้าเข้าแล้วผม
ก็เข้าอยู่แล้วโธ่
ผมถอดผมถอดสูตรเลย
โอ้เข้าอยู่แล้ว
โอ้โห
มันนิดนึง
อะดูเดี๋ยวปลาปลามั่วๆเด้งเด้งไปโดนเด้งไปโดนฟูลี่อ่ะเด้งไปโดนฟูลี่ฟูลี่อ่ะเดี๋ยวปลาเล่นๆนี่ปลาเล่นๆ
มันนิดนึงว่ะ เฮ้ย โอ
โอ้โห้ โอ้อายิง
โอ้โหไปต้องโกห้าบาทตอนเนี้ย
เฮ้ยวงออกว่ะ
ผมบอกเลย
วงออกมาดิ
วงออกว่ะ
ถ้าวงออกคุณจะแชมป์หรือเปล่าเด็กจีผมถามหน่อยอะเออ
แชมป์แชมป์เดี๋ยวดูดิ
เออมาดิจอนี้
วิ่งมั่วๆวิ่งนี่เดี๋ยวคนดูนะวิ่งมั่วๆแล้วจังหวะวิ่งก่อนเข้าต้นไม้ฮิปไฟเข้าหน้าเข้าหน้าฝั่งตรงข้าม
เกินเกิน
ไหล
เหลือ
คุณเกินนะ
ไหลรถ
เชื่อ
เจอกันเกมหน้า ดี เอ็ก จี ครับผมลงยันเลย ยันโคมอ่ะช็อตเนี้ย
โอ้โหแล้วใครใครใครลงยันก็ได้เอาไอ้ตัวนี้มาลงยันด้วยโอ้โห
เคาะไป
ฉีกไปสองใบแล้วนะ
โอ้โหยันแตกไปสองใบแล้วนะนี่ไงดึงขึ้นมาให้น็อกบูโซนครับผมอย่างเขี้ยวฮะ
เออต้องหันเพื่อน For the future อยู่ไหนอินโดใช่ไหมเดี๋ยวไปอินโดเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมันไก่เรียบร้อยลองเคโดนน็อกดาวน์แล้วก็โดนน็อกไปสุดท้ายเป็นฟิลลี่ทำได้ครับผม
เฮ้ยมา เอา
ใช่ครับผมตอนนี้ฮะ
เอาดิออกจากบ้านแล้วยังไงเด็กจีผมถามหน่อย
สามต่อสี่เก่งแต่ในบ้านครับผมตรงนี้โอ้โห
ฮะ เก่งแต่ในบ้าน
เหมือนแมนยู
ใช่ปะโอ้แมนยูโดนคาบ้านมาแล้วโอ้คุณจะไปตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนนะผู้ชม
เหมือนแมนยู ครับผม
มาดิ
ดูฮะหินทรายยังไงนี่ไง
เอาสิ มาสิมาดิมามามา
ฝัด แล้วขอไปตรงนี้ฝัดเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นฝัด
สี่สองคุณจะรอดยังไง
ครับผม แล้วได้อีกหนึ่งไป
คุณจะรอดยังไงผมถามหน่อยเหอะคุณจะรอดยังไงเด็กจี
สิบสาม kill ฟิลลี่สิบสาม kill ฟิ
ได้อยู่
ขอไปดิ
ลลี่แล้ว
ได้อยู่
ขอไปแล้
ได้ไปหนึ่ง
ว มาแล้วดิ
เปิดการออกวงไปเรียบร้อย
ยังไง ออกไปออกไปโอ้ย
เรียบร้อยฟิ
ฟิลลี่ฟิลลี่ฟิลลี่
ลลี่
เรียวู้
โอ้ยังได้หายใจหายคอครับตรงนี้บุรีรัมย์ยังไปได้ต่อ
เป็นไง โอ
เอ้ย
้แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นแค่สีสันในเกมนะ
ผมบอกเลยว่า สีสันสีสันอย่าไปคิดมาก
ครับผม
อย่าไปคิดมาก
คือเอาจริงอ่ะอยากให้ entertain กันไปมัน
อืม
ใช่ใช่
สองเกมสุดท้ายแล้วไง
ใช่
ได้ครับ
นะครับผมก็ขออภัยด้วยคนที่ไม่พอใจต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะ
ครับผม อืม
ครับผม
ครับผมตะกี้ผมเลือดขึ้นหน้านะ
<laughs>
แบบหืม
เลือดขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลัง
โอ้
น้ำขึ้นคอยังไม่พอขอให้อกหักไม่ใช่
อะไร
ครับผม
เออเดือดมากเกมนี้ท่านผู้ชมต้องบอกเลย
อ่า
มา Final day Final match you know Ladies and gentlemen welcome to พี ยู บี จี Continental Series ทรี เอ พี เอ ซี
เฮ้ย
นี่เขาซ้อมมาสามเดือนนะท่อนเนี้ย
ซ้อมเลยว่ะ
ซ้อมมาสามเดือน
กรุงโซจะต้องมีคุณเอฟเฟมว่ะผม
มี
นี่คือโอ้โห
ว่านะ
โธ่
นี่คือซ้อมรอเลย
<laughs>
แล้วรู้เปล่านอกจากท่อนเนี้ยที่เขาซ้อมที่เนี่ยการพูดเปิดทัวร์นาเมนต์เนี้ยเขาหวังว่าจะไปกรุงโซลใช่ไหม
อ่า ครับ ครับผม
เขาไปซ้อมมาแล้วนะ
ซ้อมอะไรฮะ
ครับ
ซอยนานา
ตอน
เขาไปซ้อมมาแล้วเขาบอก
กิน
เออ
โอ้เนี่ย
ข้าวกินข้าวอาหารเกาหลี
ผมอยากได้ feel เกาหลี
อาหารเกาหลี
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่เขาไปเขาลุยมาเลย
ตรงนั้นเยอะ นะครับผม จานเฟรมโนนหนึ่งไทยแลนด์ครับผม
อ่า
ดี เอ็กซ์ จี คุณบอม
จานบอมโนศูนย์ไทยแลนด์นะครับผม
อาจารย์
ดี เอ็กซ์ จี ฮะคือเหนือกว่านะครับผม
<laughs> ผมยอมคุณเหนือก่อนก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ
เราก็คือรวมเป็นหนึ่งเดียวกันถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยต้องมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมมีเพลงบุรีรัมย์ด้วย
ใช่ครับผม
บี อาร์ ยู เอ้า บี อาร์ ยู บี อาร์ ยู อ้าวคุณไม่พร้อมผมเลย
<laughs>
เออผมปล่อยผมก่อย
คือ
ก่อยนมสดเลยนะตอนนี้
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเชื่อ
แหม คุณแต่งก็ไม่เตรียมก่อนเลย
แล้วก็แบบจะลงจะลงท่อนไหนร้องยังไงก็
แต่งสดแต่งสด
เออ
ไม่รู้อ่ะร้องอยู่คนเดียว
จะช่วยยังไงอะตรงนี้
เออตบมือจังหวะเดี๋ยวไม่ลงกันอีกทะเลาะกันอีก
ดีจีจุ่มวงยาวๆ
ดี เอ็กซ์จี แล้วมิกกี้ครับผมไม่
ตายวง
เออ
ตายไม่ตายหรอกมันเฟสสองเอง
เอาไป โถวงไม่ปรับโกงไปหน่อยล่ะ
โอ้โห
ตายวงไปเลย
แม่
อ้าวนี่ไง
เอาชน
อุ้ยบัก
เรือน่าจะบัก
บักหรือระเบิด
โอ้โห เมื่อกี้เรือบักนี่ไปไม่ได้ผมบอกเลยค้างยาว
แบบ จังหวะเสียงนั้นกรึ้มนะผมผมบอกเลยปรบมือกันเกลียวนะฮะตรงนี้
ๆผมบอกเลย ทำไมอะทำไมทีนี้ไม่บักให้ผมบ้างอะจาน
โอ้โห
ยังไปต่อได้ครับดีจี
ปรับเรืออย่างนี้ผมพูดเลย ขอให้มีคนดักครับ
โอ้ยมีคนดัก
เอาละฮะไอ้สก้อนดัก พุ่งจากน้ำ
เอกสก้อน เอกสก้อนว่ายน้ำอยู่ครับตรงนี้
พุ่งจากน้ำขึ้นมายิงแบบขึ้นมายิงแบบยืนบนน้ำยิงปุ้งปุ้ง
แหมคุณ
ยิงเครื่องเรือระเบิด
รั่ว
กะเอาวิ่งกันบนน้ำเลยนะตรงนี้
โอ้เอ็กเอ็กซ์กอนบอกขอกูสโตกก่อนแป๊บหนึ่งนะกว่าจะเข้าถึงนี่แล้วแฟดไปได้สกีครับผม
รั่ว เออ
ก็หวาน
ได้ครับ อืม
นี่ก็ดักเก่งนะ
นะฮะ
จมโบโซนดักเหลือเชื่อ
จุ่มยาวเลยนะตรงนี้โอ้โห
เออเหลือเชื่อเกมท้ายเขาน่ะ เขาดักใครวะน่ะขอ
นี่ครับ
ยังไงวะเนี่ย
ดูกันแอล จี เหรอ
แอล จี ดี วาย หรือเปล่า
เอาดักไปเลยฮะสบายเอ้ยดักยาวๆเพื่อนเอาเทิร์น ยาวๆภาคเป็นกลางฮะตรงนี้ฮะกลางประเทศไทยกลางประเทศไทย
มาแล้วดิอุ้ยเลือดไม่เต็มด้วย
มาแล้วครับผม
พี่เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว
แล้วจุยซี่ต่อไปหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยน้องหนึ่งน้องสองน้องหนึ่งน้องสองน้องสามน้องสามสรุปบังได้กี่ครับหมู
บ้านเทิงทีละเม็ดหนึ่ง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 ไปไป
ตัดไปหนึ่งครับผม แอล จี ดี วาย ไม่มีสิทธิ์ได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับผม
เหลือสองทีม บี อาร์ ยู กับ ดี เอ็กซ์ จี ครับผมช็อตนี้
เออว่ะ
โอ้สวยอย่างเงี้ยคือต้องดักอย่างเงี้ยแหละน้อง มาเทิร์นจะพามาประเทศไทยเอาไงกินอะไรบอกท่านผู้ชมครับมารุ้นกันครับวงจะดีดโอเด็กจีเข้าวงได้นะเคลียร์ยังเจ้าแลน
เฮ้ยเจอเจออะไร
เออต้องงั้นดิวง
โอ้โห
วงถือว่าสวยนะผมพูดเลยวงขอบคุณวงฮะ
ใช่ครับ
วงเนี่ยถือว่าเฉียบครับถ้าเกิดว่าเขาเกี่ยวได้เนี่ยต้องดูฮะคิวแรกเปิดมาเปิดได้ก่อนเลยแตก
โอ้มาเหอะ แตกแตก
ไป
ไปอุ้ย
แตก อุ้ยไม่ยิงให้สุดละอาจินบอดวันนั้นแม่นกับเดเทจังนะไอรอนไซด์อะถามก่อน
เหลือเชื่อจริงนะ
นี่ฮะ
ยิงไปดิเอออาจินเอา
ได้อยู่
เป่า
หน่อย
ไป
สองเป่าสองเป่าสอง
เออ kill feed ขึ้น kill feed ขึ้นหน่อยเย้
เรียบร้อยเป็นเลนเอาไปก่อน
ไม่ใช่ผิดคนโถ
โอ้แล้วกอดแมวตรงนี้ยังไงกอดแมวอุ้ยยางแตก
เฮ้ย
เฮ้ยฟอร์ม
ครับผม
โนด้าโนด้าสวยโนด้าสวยเพื่อน
เดอะฟิวเจอร์มาไง
สวยสวย
โนด้าเอา โอ้ยแบบนี้ก้อนแมว
เอาเห็นเห็นเห็น
เห็นหัว ไปไป
เอาเอา
เรียบร้อย
โอ
เอาแล้วครับผ้มได้อีกหนึ่งฮะตรงนี้ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
อุ้ยแต่เหมือนของ
ลุ้นเหนื่อยว่ะ
ของ
จริง
ไม่เคยพากกันเหนื่อยขนาดนี้นะ
เขาจะไม่ฟู
กอดแมวนอนเนียนๆนอนเนียนๆยาวไปเพื่อน แล้วโนด้าเปิดน็อกฟิวรี่ได้ก่อนหนึ่งน็อกเฟอร์กัสมาชิดแล้วตำแหน่งนี้ยิงกดไม่ได้ด้วยเอ็ดดี้
ครับผม
เฮ้ยได้อยู่
ผมเขา
เฮ้ยได้อยู่นะยิงฟรีอยู่แต่ว่าอุ้ยอุ้ยเป็นปูชิวครับผมนี่ฮะแล้วรีไปโดนตัวโลโบ้ครับผมน็อกดาวน์ลงไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเดเดอย่า เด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  อ๋องานเข้าแล้วเพื่อน ขออภัยนะโยมโอ้งานเข้าก่อนแมวจะโดนน็อก
อืม
ก่อนแมวกำลังจะโดนน็อกอย่าพึ่ง ก่อนแมวโอ้ยุงอยู่ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
ใช่ครับ
กาวิตี้ผิดอัน
ใช่ครับอืม
เขาเหมือนเขาเห็นปะเห็นแล้ว
เห็น เห็นแล้ว
เฮ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นอย่าพึ่งแล้วนูรินโดน
ยังยัง
ว่ารักอืม
เก็บโดยวาลัก
โอ้ยังนิ่งพอครับแมว
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งแหละโอ้โหได้เทเกมมิ่งโจรอ่ะพี่แปดไม่ใช่โถมันสีแดงเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เอาขอพี่ฟีเอ็ดดี้เอาหน่อยเอ็ดดี้เอาเอ็ดดี้เอ็ดดี้ทำได้ขออีกเม็ดเดียวเพื่อน
อุ้ยปืนไม่ดีด
ยัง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 อยู่ที่มันได้กอแกครับผมนี่ไงกอแกครับผมแล้วกอแกตามไปตรงนี้ก่อนไหมยังไงเดี๋ยว
อ้า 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 ไอ้อ้า
เลย
อ้า
ดีเอ็กจีกำลังจะออกกำลังจะออกแล้วครับผม
ไอ้จีมาเลย กำลังจะ มา
เท่าไหร่ก็ได้แล้วตรงนี้แต่ถ้าออกไปปุ๊บนี่จบทันทีนะครับผม
วู้ มาแล้วยังไง
เนเวอร์ฮอ
ชาร์จมาเลยเพื่อนสุดยอด
แล้วดูคนที่เก็บตอนเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ยังเสีย
สุดยอดเก็บหนึ่ง บูลี ลา
แล้วยังไม่ได้
อายา
แล้วทีทีทีอะไรกันจบอันดับที่เจ็ดครับผม ทีทีอะไรกันจบอันดับที่เจ็ดครับผมบุรีรัมย์อีสปอร์ตยูไนเต็ดเป็นแชมป์ของ พี ซี เอสสามเรียบ
โอ้โห
เรียบร้อย go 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 go
ร้อย
โอ้
วู้ฮู้
โอ้โห สองร้อยแต้มครับผมตรงนี้การันตีเลยครับผมยูนิคอนไซเบอร์ดานังเก็บเข้าไป
โอ้ ลีโอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปแชมป์พีเซสาม
โอ้ โอ้สุดยอดครับตรงนี้แล้วฟิลลี่จบอันดับที่หกไปครับผมก็การันตี top สี่แน่นอนครับผมแบบนี้ครับผมประเทศไทยของเราครับผมมาแล้วครับผมหนึ่งแชมป์ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
top สามอยู่สองครั้งนะ จนได้แชมป์จนได้ครับ นี่ครับ โอ้
ปิดแชมป์สวยๆไปน้องชายเหนื่อยเลย
เหนื่อยจริงๆ
กว่าจะหมด
ผมบอกเลยนะฮะตรงนี้อ่ะเราจะไปเป็นแบบเบาๆแล้วตรงนี้เลย top ห้าสิบห้าทีมห้าสิบห้าคนนะครับผมยี่สิบสี่ alive ครับ
เล่นอะไรก็เล่นเล่นไปเถอะ
เพราะตอนนี้นี่คือเสียงผมหมดไปแล้วนะฮะ
เป็นป่ะแบบตอนแรกแน่นหน้าอกอยู่อะ
อืม
แล้วตอนนี้แบบโล่งอะอันนี้ของจริงเลยนะ
ลงแล้วหายเครียดหายเครียดนะตรงนี้แฟนๆบุรีรัมย์ก็ดีใจด้วยนะครับผมตรงนี้
ใช่
แปดหมื่นดอลลาร์บุรีรัมย์อย่าลืมนะตรงนี้เจิมสองเกมนะ
อืมนะฮะแล้วดูฮะกอนแมวไปโดนล็อกกี้ นี่ครับผมตัดน็อกไปครับผม
ไม่เป็นไร
อ่าก่อนแมวไปรอเปิดแชมเปญรอได้เลยนะครับผมนี่ฮะโดด้า
เออไปไปไปตู้เย็นเลย
นี่ครับไปรอที่ตู้เย็นได้เลยครับผมและ
ไปตู้เย็นเลยแตกไปบุรีรัมย์สวยแตกไปไปไปพักผ่อนน้องชายไปพักผ่อนเองเหนื่อยมามากแล้วบุรีรัมย์เองเหนื่อยมานานแล้วไป
เรียบร้อยครับ ไปพักผ่อนนะ จังหวะที่โคนาซี่กับเอ็ดดี้ออกไปปุ๊บนี่ก็คือก่อนแมวที่ออกไปคนแรกเนี่ยก็คือเปิดจุกแชมเปญได้เลย
ได้แล้วเพื่อนก็รอโดดตามมาอีกทีหนึ่ง
นะฮะ โดดตามไปเลยนะครับผมไม่มีปัญหา
อ่า
นี่นี่
อะไรครับผมแชมป์ของ พี ดี เอส สามฮะจบอันดับที่สี่ไปครับผม
โอ้โหมาจนได้ครับ
เมจิก คุณ top สามแล้วสุดยอดมากน้องชาย
อืม
วู้
เมื่อกี้ไม่ใช่รถที่ทิ่มเข้ามากลางวงนะ
เป็นรถอะไร
รถแห่
แห่แชมป์อ่ะเฮ้
รถแห่อ๋อ
แห่แชมป์เออเดิน
ยแล้วยิงกันเลยยิงมาเลย
ไม่ยิงไม่ยิงคือไอ้กูแชมป์เว้ยมาเว้ยอย่างงี้นะฮะ
เออ เออว่ะ
ก็คือปล่อยปล่อยแฮนด์ไปเลยปล่อยพวงมาลัยไปเลย
ปล่อยแฮนด์ปล่อยแฮนด์เลยไม่ยิงแล้วนะครับผม
เป็นไงบ้างครับอาจารย์เฟรม
สนุกฮะคือ <coughs> อินไปกับการแข่งขัน มากๆนะครับผมผมว่าผมพากย์เอเชียเหนื่อยมากๆที่สุดแล้วแต่ว่าพอมาเจอวันนี้แม่งเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าเราก็เป็นคนไทยนะพากย์เต็มที่ ไม่มีอะไรพูดนะ อึดอัดไอ้ตื้นตันใจ น้องๆทำได้ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ไม่เห็นถามบ้างเลยอะ แบบเปิดหัวข้อเออเราถามเหรอ
เอารอคำถามอยู่คำถามคำถามคำถามก่อน รู้สึกไงตัวนี้ไง
รู้สึก <laughs> ก็โล่งใจครับโล่งใจแทนบุรีรัมย์นะเพราะว่า พอต้องบอกว่าเกมห้าและเกมหกเนี่ยเอ้ย day ห้า day หกเนี่ยมันตึงจริงๆนะเพราะว่าคะแนนมันไล่กันมาเรื่อยๆครับมันก็แบบ อึดอัดคงอึดอัดทั้งผู้เล่นแล้วก็อึดอัดทั้งคนพากย์แหละอยากให้ได้ให้ทีมไทยเนี่ยได้ไปแล้วพอได้ในเกมหกเอ้ยเกมสุดท้ายเนี่ยก็โอ้โห โล่งใจครับดีใจด้วยครับบุรีรัมย์สุดยอดครับ
อืม เหมือนกัน แต่ว่าผมมันจะพิเศษหน่อย
<laughs>
อย่างที่ผมบอกแหละ
ครับ
ผมดีใจกับเอ็ดดี้นะน้องชาย
อืม
เห็นตั้งแต่ day หนึ่งเห็นตั้งแต่ day หนึ่งเลยตั้งแต่ <coughs> อยู่แรกๆก็ผมก็พาเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกๆ แล้วก็เคยดูแลเขาตอนอยู่ เดย์เทรดแล้วก็มีปรึกษากันว่าจะไปบุรีรัมย์ดีไหมอะไรดีไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ move ก็ถือว่า วันนี้ก็ตามเป้านะ ตั้งใจไว้ว่าเขาอยากเป็นแชมป์ เขาอยากเป็นแบบบนยอดอะของเอเชียของ Southeast ก็วันนี้ทำได้แล้วก็ดีใจด้วยครับผม สุดยอด สุดยอด
นั่นแหละฮะตามนั้นฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยวันนี้ผิดพลาดอะไรไปขออภัยนะที่นี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาช่องผมเฟรมแคสเตอร์เฟรมไลฟ์ครับผมขอบคุณอย่าลืมมา donate ให้หาย ให้หายเจ็บคอเลย
อืมนะจริง
ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องเหรอช่อง A R C H Z ครับอาร์ตครับผม
อืมนะของผมก็ Godfrey Bird ครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะ มาบ่อยหน่อยนะฮะ Twitch ของผมสามคน Twitch หมดเลยนะ Godfrey Bird ครับผม ครับ
ไปได้แล้ว